สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยก็อยู่กับค่าย SECRET WEAPON นะครับ เจ้าตะกั่ว Drop Shot นะครับนะตะกั่วตัวนี้นะครับจะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับ คือแบบนี้เลย original นะครับยังไม่ทำสีนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับนะทำสีมาแล้วเพิ่มความสวยงามนะครับ ถ้าตัวไม่ทำสีเนี่ยอยู่ซองละแค่ 45 บาทนะครับ ถ้าตัวทำสีแล้วนะครับจะอยู่ที่ 55 บาทนะครับ เจ้าตะกั่ว Drop Shot ตัวนี้นะครับน้าไทยมีตั้งแต่ไซส์ 1 กรัมนะครับไล่ไปถึง 30 กรัมนะครับ ตัวนี้มันเขาเรียกว่าอเนกประสงค์นะครับ ใช้กันทุกงานนะครับ ตั้งแต่งานน้ำจืดนะครับ เท็กซัสนะครับ ไว้ใส่ J-rig ก็ได้นะครับ หรือไปงานน้ำเค็มนะครับทำเป็นตะกั่ว drop shot นะครับ ตกพวก ปลาหมึกนะครับ แนว tip run นะครับก็ได้นะ เรียกได้ว่าใช้ได้หลายงานตามประยุกต์ใช้เลยนะครับ ใครที่หาอุปกรณ์เสริมพวกตะกั่ว drop shot งานดีๆ เดี๋ยวน้าไทยแกะให้ดู งานดีจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นงาน Make in Thailand ด้วยผลิตโดยคนไทยนะครับนะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้มาแล้วจะเป็นตะกั่วนะครับ ทรงนะครับคล้ายๆคริสตัลอย่างนี้นะครับนะด้านบนก็จะมีตัวลูกหมุนนะครับ คอยให้ตัวเวลาเราแขวนกับ drop shot แบบเนี้ยบอกเลยว่าสายไม่เป็นเกลียวนะครับ แล้วก็จะมีขนาดบอกน้ำหนักนะครับ ตรงนี้อย่างตัวนี้นะครับนะ 15 กรัมก็จะเขียนไว้เลยว่า 15G นะครับนะแบบนี้เลย เรียกได้ว่าน่าใช้นะครับทำให้เราหยิบไม่ผิดนะตรงนี้นะครับ แนะนำนะครับตัวนี้ใช้กันทุกงานนะครับ ตั้งแต่งานเท็กซัสนะครับยันไปนู่นเลยทะเลนะครับ ใช้ดีจริงๆนะครับ ใครที่หาตะกั่ว drop shot นะครับท่านไทยแนะนำเลยว่าเจ้า SECRET WEAPON ตัวเนี้ยน่าใช้มากๆนะครับนะ สนใจจัดได้ในตะกร้า TikTok นะครับ ของมีเพียบเลยอย่างนี้เลยนะครับนะ ฝากด้วยกับ SECRET WEAPON กับตะกั่ว Drop Shot ครับ ขอบคุณครับ